อ้าว ตีกันแล้ว พ่อ ตีกันแล้ว
โอ้ย
พอแล้วเหรอ
ยังกินบ่อยมันกำลังเฮ็ดอยู่
จ้วมเจี้ยมจ้วมเจี้ยมจ้วมเจี้ยมไปไหนวะ จับกุ้งกินวันนี้หนึ่งตัว อ้าว หมาน้ำลายหยดแล้ว หมาก็อยากกินแล้ว โอ้ยเนาะ
นอนกูหาคนอยู่ไป
ระวังมันทับเด้อ
โอ้ยครับพี่น้อง
นอนแอ่งแม่งนั่นตายหรือ ตายหรืออีหยังนั่น
ไหน
นั่นดิ ทับแล้วเห็นบ่
อืม